แต่ตัวเลขจริงก็คืออะไรครับ ก็คือค่าครองชีพ ซึ่งมีอยู่ไม่กี่สิบรายการหรอก อย่างเช่น ก่อนคุณออกจากบ้านเนี่ยนะครับ คุณต้องทานอาหาร ค่าอาหารเนี่ยนะครับ สังเกตไหม ไม่กี่ปีมานี้ 30 บาทกระโดดขึ้นมา 40 เราตกใจแล้ว ปัจจุบันกระโดดขึ้นไป 60 บาทนะครับ ต่อจานเนี่ย มันกระโดดขึ้นไปถึง 1 เท่าตัวหรือ 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเงินเฟ้อเนี่ยบางครั้งมันเป็นภาพลวงตา แต่ค่าครองชีพเนี่ยของจริงนะครับ และนอกจากนั้นเนี่ยนะครับ เงินเฟ้อเนี่ยมันเฉลี่ยทั่วประเทศ แต่ถ้าคุณอยู่ในเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่นะครับ แน่นอนค่าครองชีพมันเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขอให้เราดูว่าค่าครองชีพที่คุณใช้อยู่จริงเนี่ย 3 ปี 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันกระโดดขึ้นไปเท่าไหร่ แล้วคุณจะเห็นเองว่า เงินที่เราเคยไปจับจ่ายใช้สอยได้เท่าเดิมเนี่ยใน 100 บาทเคยซื้อได้มากเนี่ย ตอนนี้มันซื้อได้น้อยลงไปเท่าไหร่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเงินมันไม่มั่นคง คนหันมาถือทองคำโดยเฉพาะ